สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Fungi เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นิดหน่อยนะครับแอดมินบอกว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะส่วนคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้กันด้วยแล้วกันนะครับเซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือนะครับเล่นผ่าน เอ พี ไอ แล้วก็ ไอ พี ทั่วไปเลยนะครับนี่เข้ามาแบบเบียวๆแล้วก็จะกลายเป็นตาลุงถืออะไรสักอย่างอยู่ด้านหลังไม่ใช่สิ แกพายกระเป๋าเป้อยู่นะครับ <laughs> มั่วจริงๆเลยผมเนี่ยเอาโอเคเข้ามาเล่นด้วยนะเซิร์ฟนี้เล่นง่ายขั้นแรกครับเราก็จะมาเกิดที่ชายหาดตรงนี้นะครับเรามารับของตรงนี้ก่อนนะเราจะได้รับรถป๊อปฟรีหนึ่งคันแล้วก็ได้รับเงินสดเงินเขียว หมื่นห้าพัน เลยนะครับแล้วก็ของต่างๆนะครับมีบัตรแลก skin ด้วยหนึ่งอันแล้วก็กาชาปองห้าลูกนะครับเดี๋ยวเราเปิดกาชาปองแป๊บหนึ่งนะนี่เปิดกาชาปองกดตรงนี้แล้วก็เลือกไปที่กาชาปองนะมีให้ห้าลูกนะครับแล้วก็กดใช้ได้เลยนี่เลยแล้วก็กด random ไปอ่ะขอปิด mod ก่อนเราจะได้เห็นว่าเราจะได้อะไรนะครับเฮ้บนี่ไงได้ตังค์ด้วย สองพันห้าร้อย อย่ากำนัดกันไว้นะครับนี่โอเคต่อไปครับเดี๋ยวเราไปใช้บัตร skin ฟรีนะครับวิ่งมาตรงนี้ตรงนี้นี่เนี่ยรูปคนสีแดงๆเนี่ยพอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับเรากด N เลยนี่ เราก็จะเลือก skin ได้เลยนะครับไม่เสียตังค์นะเพราะว่าแอดมินเอาให้ทุกอุ้ยใครวะเนี่ยอุ้ยทำไมสวยอย่างนี้ <laughs> แอดมินเอาให้คนละใบนะครับนี่แต่ถ้าเราจะซื้อเองก็เสียเงินเขียวหมื่นหนึ่งเนาะนี่ก็เลือกได้นะครับอุ้ยนามิทำไมวาดวิวอะไรอย่างนั้นนี่ใครดีว่าทุกคนเอานามิแล้วกันนะสวยดี นี่โอ้โหนามิจัดไป เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโดนต่อย <laughs> แล้วเราก็เลือกนะครับว่าจะให้ใส่ช่องไหนนะครับแล้วก็เลือกไปเลยช่องไหนก็ได้นี่เราก็จะกลายเป็นนามิทรงโตแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหนามิอลังการงานสร้างมากอ่ะโอเค ต่อไปครับเดี๋ยวมาแนะนำก่อนแล้วกันนะว่าแถวนี้มีอะไรบ้างครับตรงนี้ก็จะมีเอ่อร้านค้าครับในร้านค้านี้นะมีบัตรตรงนี้ด้วยนะครับเป็นบัตรวาร์ปงานทั่วไปนะครับก็คือถ้าเราซื้อไปแล้วเราสามารถวาร์ปไปได้เลยนะครับถ้าใครขี้เกียจเนาะนี่สำหรับคนมีเงินเขียวเยอะเนาะแล้วก็ซื้อไปเลยนะเดี๋ยวผมจะซื้อไปหนึ่งใบเพื่อให้ทุกคนดูนะว่ามันใช้ยังไงเนาะอ่ะตอนนี้ผมซื้อแล้วนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระเป๋านะครับเราสามารถอัปเกรดกระเป๋าได้นะครับนี่ก็คือตอนนี้เรามีสิบสองช่องใช่ไหมเราสามารถที่จะบวกเพิ่มทีละหนึ่งช่องได้โดยการใช้เงินเขียวแก้ปัญหาเองครับพูดง่ายๆเนาะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดแรงนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาแนะนำนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาตรงนี้ก่อนนี่นี่ตรงนี้นี่ ตรงนี้จะมีตู้เซฟนะครับในเซิร์ฟนี้ไม่ต้อง craft กุญแจอะไรต่างๆนะครับเราเปิดได้ทันทีแล้วก็สามารถเอาของได้เลยนะครับก็คือฝากตู้เซฟฟรีครับเซิร์ฟนี้นี่ฝากตู้เซฟฟรีตั้งแต่จุดเกิดเลยนะครับฝากอะไรดีฝากพิซซ่าฝากน้ำเปล่าแล้วกันนะมันหลายขวด นามิเป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับน่าจะเหนื่อยนะอ่ะฝากไว้สิบขวดเลยว่าได้จริงนี่ เรามาดูนำของออกจากเซฟนี่ไงก็จะมีน้ำเปล่าสิบขวดเมื่อกี้นั่นเองครับในเซิร์ฟนี้ตู้เซฟใช้ฟรีนะครับนี่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวเชียวแหมทำไมนามินี่ตูดขาวจังปะวิ่งมา <laughs> วิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อนตรงนี้ครับจะมีจุดเข้า rank ด้วยนะครับในเซิร์ฟนี้สำหรับใครที่ชอบต่อยชอบตีเนาะนี่เลยพอเราเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีจุด rank อยู่นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูแล้วกันนะครับใน rank นี้มีตั้งหลายอันนะครับนี่ Copper Silver Gold Demon Evil อะไรต่างๆนะครับโอ้โหเยอะมากดูดิถึงตรง God Rampage ได้ไม่ใช่ <laughs> นี่โคตรโหดเลยนะก็จะมี rank ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีสองสนามนะครับให้เลือกนะมีฝั่งนี้ครับเป็นทางเข้าของสนามฝึกครับตรงนี้นี่สนามฝึกเราสามารถมาต่อยกับเพื่อนได้ตรงนี้นะครับนี่ต่อยไม่ตายเอ้ยไม่ใช่ดิต่อยแล้วตายนะแต่ว่าตรงนี้ครับมันก็จะเอ่อเป็นเหมือนเลเบลเนาะแต่ว่าเราจะไม่ได้ rank นะเพราะว่ามันเป็นแค่สนามฝึกเท่านั้นนะครับถ้าเราจะเอาจริงนะก็วิ่งมาตรงนี้ได้นี่เอาจริงครับมาตรงนี้เลยแล้วเราก็ต่อยกับเพื่อนไปนะครับถ้าเราต่อยไปแล้วนะครับเราก็จะได้ rank มาด้วยถ้าเราจัดการได้เองครับนี่ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันนะอืม สนามเขาทำได้โคตรเท่เลยนะครับแล้วก็น่าเล่นมากอ่ะ ต่อไปครับตรงนี้ตรงนี้ ถ้าใคร ที่ต่อยเยอะๆนะครับแล้วก็ได้คะแนนเยอะๆนะครับนี่มันก็จะมีอันดับนะครับนี่อันดับเก้าอันดับสิบอันดับหนึ่งอันดับสองครับนี่โอ้โหที่หนึ่งโคตรเท่เลยว่ะเป็นสาวสีแดงนะครับโคตรเฟี้ยวเลยนี่ก็จะมีชื่อแล้วก็มี skin ด้วยนะครับที่เราที่เขาใช้อยู่ตอนนั้นนั่นเองครับนี่ก็ลองมาเล่นได้เฮ้ยแต่ที่หกนี่ยืนด้านล่างนะครับเนี่ยว่าโธ่ <laughs> อ่ะถ้าเราจะกลับก็มาตรงนี้ตรงนี้อ่ะกด N แล้วก็กลับจุดเกิดนะครับนี่เลยนี่เราก็จะกลับมายังจุดเกิดนั่นเองครับและต่อไปเดี๋ยวเรามาใช้ใบวาร์ปกันบ้างแล้วกันนะครับใบวาร์ปที่เราเพิ่งซื้อมานะกดไปที่ตัว Y นะแล้วก็เลือกไปที่ตรงนี้แล้วก็ใช้บัตรวาร์ปเลยนี่กดใช้นี่เลย เรากดใช้แล้วมันก็จะให้เราเลือกนะว่าจะใช้ไปที่ไหนครับสมมุติว่าเราจะไปที่ตกปลาสามแล้วกันนะมันจะเป็นเลเวลของเซิร์ฟนะโคตรไกลนะดูดิ สองกิโลจุดสามเลยนะครับอ่ะเลือกไปเลยแล้วเราก็จะวาร์ปมาเลยนะครับนี่ นี่เลยป่ะ เราก็จะวาร์ปมาเลยนะครับนี่ไม่ต้องขับรถมาให้เหนื่อยนะครับอืมก็คือเราเปิด map นะ นี่นี่ <laughs> โอ้โคตรไกลเลยว่ะ โอ้โหเมื่อกี้เราอยู่แถวนี้ใช่ไหมนี่แถวนี้เราวาร์ปมาตรงนี้เลยนะครับนี่ถ้าใครขับรถมาน่าจะเสียเวลามากเลยนะถ้าเรามีตังเขียวเยอะๆแล้วนะครับก็แนะนำให้ทำแบบนี้แล้วกันนะครับนี่ก็ลองเล่นดูได้นะครับเซิร์ฟนี้เล่นง่ายดีแล้วก็มีระบบใหม่ที่น่าสนใจด้วยเนาะและต่อไปเดี๋ยวมาแนะนำระบบปล้นในเซิร์ฟนี้นะครับก็คือเรามาทำงานอาจจะโดนปล้นได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะครับกฎในเซิร์ฟนี้นะครับ มันจะมีจุดทำงานส่วนมากนะครับ ที่เงินดีๆจะอยู่สองที่นี้นะครับ นี่เลยนี่เลยที่ผมว้ามาเมื่อกี้เลยนะไอ้จุดโซนหาเงินได้ดีๆนะจะอยู่โซนแดงกับโซนเหลืองนะครับ และถ้าสมมติว่าเราตายในโซนแดงนะ เราจะถูกขโมยเงิน กับของได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นของทำงานเท่านั้นนะ ไอ้พวกดาบแฟชั่นนะ ขโมยกับเราไม่ได้นะครับ แต่ว่าคนที่มาขโมยเรานะขโมยเงินได้ถึง หนึ่งหมื่น เงินเขียวเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นเรามาตายในโซนเหลืองตรงนี้นะ ก็ขโมยของไม่ได้ แต่จะขโมยแค่เงินนะครับ ไม่เกิน ห้าพัน นะครับ นี่เป็นกฎของเซิร์ฟนะครับ ถ้าเราเข้ามาก็ต้องระวังตัวด้วยนั่นเองครับ นี่ แล้วก็เป็นโซนที่หาเงินได้ดีนะ อย่างเช่นราคามันเยอะ ราคามันแพงนั่นเองครับ นี่ แล้วก็ถ้าขโมยนะ ก็กด N นี่เลย มันจะมีขโมยเงินกับขโมยของนะ ขโมยเงินนะ เขาบอกว่าห้ามเกินนี่ไง ห้าพัน นะครับ แล้วก็ขโมยมาสักพันหนึ่งนะครับ รอดูตรงเงินตรงนี้นะ กด หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ นี่ไงป่ะ <laughs> เงินขึ้นมานะครับ นี่ขโมยได้ไม่เกิน ห้าพัน เนาะ เดี๋ยวเขาเจ๊ง <laughs> แล้วก็ตรงนี้ขโมยของได้นะครับ ในเขตแดงเท่านั้นนี่ไงป่ะ การขโมยนะก็จะเป็นขีดแดงเท่านั้นนะครับ พอเรากดไปแล้วนะ มันก็จะมีของในกระเป๋าเขาออกมาหมดเลยนะครับ แต่จะขโมยได้เฉพาะของที่ทำงานเท่านั้นนะครับ นี่ขโมยพวกดาบแฟชั่น ดาบ donate อะไรไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกฎภายในเซิร์ฟที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ตายประมาณสักสามนาทีเท่านั้นนะในเซิร์ฟนี้นะครับ ตายไม่นานเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่นะ อืม ก็ถือว่ารอได้นะครับ แค่สามนาทีเพียงเดียวนึงเนาะ และหลายคนอาจจะเบื่อตอนที่เราเข้าเกมแล้วเราต้องใส่รหัสในเซิร์ฟนี้ ใส่รหัสทีเดียวแล้วเข้าเกมได้แบบอัตโนมัตินะครับ มีระบบแบบนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ เรากดไปที่ตัว H นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิตัว Y <laughs> แล้วเราก็เลือกไปที่เมนูตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ กดเข้าไปมันจะมีล็อกอินอัตโนมัติตรงนี้นะครับ แล้วก็ขายของออนไลน์ได้ด้วยนะ เดี๋ยวแนะนำล็อกอินอัตโนมัติก่อนนะ ถ้าเรากดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก แล้วก็ใส่รหัสของเรานะครับ และพอเราเข้าเกมใหม่ครั้งใหม่นะ เราไม่ต้องใส่รหัสแล้วนะครับ เราก็จะเข้าเกมแบบอัตโนมัติเลยเนาะ เพราะว่าเราเปิดระบบไว้ตรงนี้แล้วนั่นเองครับ นี่ง่ายๆนะ เดี๋ยวผมก็ใส่ไปนะครับ เป็นรหัสผมนะ <laughs> แล้วก็กดตกลง นี่เลย และหลังจากนี้ครับ พอเราเข้าเกมใหม่รอบหน้านะ มันก็จะจำ ไอ พี เราไว้เนาะ แล้วมันก็จะเข้า เกมให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองครับ เฮ้ย ระบบนี้เจ๋งมากเลยนะ อืม แล้วก็ต่อไปครับ จะเป็นร้านค้าออนไลน์นั่นเองครับ ตรงนี้นะ เปิดได้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ขายของในตัวเรานะ อธิบายแบบนั้นนะ สามารถขายได้เลยนะ อ่ะ เลือกนะ แล้วก็อันแรกจะเป็นรายการของออนไลน์ก็คือรายการของเพื่อนที่ขายอยู่ตอนนี้นะ เราก็กดเลือกนี่เลยมันก็จะมีรายการของคนที่เอามาขายอยู่ตอนนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ ขายได้ทุกอย่างในตัวของเราเลยนะ ทั้งของทำงานแล้วก็ของแฟชั่น หรือว่าดาบอะไรต่างๆได้หมดเลยนะ อย่างเช่นผมจะซื้อทองของไอ้คนนี้นะ หนึ่งร้อยบาท นี่ไงมันก็จะมีชื่อด้วยนะครับ ว่าใครเป็นคนขายนะครับ ถ้าเราซื้อเราก็จะเสียตังค์แล้วก็ได้ของนั้นมาเลยนะครับ นี่ แล้วถ้าเราจะขายบ้างล่ะ แล้วก็กดไปที่ของออนไลน์ตรงนี้นะ อืม แล้วก็เลือกอ่ะแล้วก็เลือกเลยขายอะไรดีขายกาชาปองแล้วกันนะกาชาปอง นี่แล้วก็ขายสักลูกหนึ่ง แล้วก็ใส่ราคาครับลูกละเท่าไหร่ลูกละพันเลยครับนี่แล้วก็กดเลือกนี่เลยแล้วก็กดตกลงเฮ้ย กาชาปองกำลังขายทุกคนโอ้โหโคตรเท่และหลังจากนั้นกาชาปองของเรามันก็จะออนไลน์อยู่นั่นเองครับนี่ลองไปเล่นดูนะครับระบบขายของออนไลน์แล้วก็ตอนนี้นะ เราอยู่ที่หน้าคอนโดครับเซิร์ฟนี้ขายเอ้ยไม่ใช่ดิซื้อคอนโดได้ด้วยนะครับนี่ หน้าคอนโดนะครับหาไม่ยากอยู่กลางเมืองเลยแหละนะให้เราวิ่งเข้าไปเลยนะไม่ต้องกดอะไรนะครับเซิร์ฟนี้เข้าง่ายมากมันจะวาร์ปเข้าไปเลยนี่เป็นระบบเข้าแบบอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องกด N อีกแล้วครับจังหวะนี้แต่ตอนที่เราซื้อต้องกดนะ <laughs> อ่ะแล้ววิ่งมาตรงนี้แล้วก็กด N เลยนี่แล้วก็ซื้อคอนโดครับทุกคนนี่เลย และเราก็เลือกคอนโดได้เลยนะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับนี่ราคาเท่ากันหมดเลยนะ นี่เลยเลือกเอาหมดเลยนะครับนี่แบบไหนก็ได้ครับถ้าเราจะซื้อเฮ้ยตัวนี้เท่ดีว่ะ <laughs> บ้านของ ซี เจ ด้วยว่ะอืม แต่มันก็มีเงื่อนไขเหมือนกันนะครับถ้าเราซื้อไปแล้วนะซื้อได้ทีเดียวเท่านั้นนะครับนี่เราต้องเลือกดีๆนะอืมและราคาก็สูงด้วยนะแต่ว่าในเซิร์ฟนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะ เอ่อหาเงินได้ง่ายเนาะเดี๋ยวผมซื้ออะไรดีคอนโดนี่แล้วกันนะจีนๆดีเนาะกด buy ครับตรงนี้นี่ผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะและถ้าเราจะเข้าคอนโดนะครับกด N ตรงนี้แล้วก็ไปยังคอนโดของคุณตรงนี้แหละนะเราก็จะวาร์ปไปยังคอนโดที่เราเลือกเมื่อกี้เลยนั่นเองครับนี่ลองเล่นดูนะเซิร์ฟนี้โคตรเฟี้ยวเลยและสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับผม